ดีจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า มา มาจัดค่ะเหมือนเดิมจ้ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ สวัสดีจ้ะ มา อีโคก เฮ้ย มึงน้อยใจน้องมึงเหรอ เอออายน้อง น้อง น้องอวยเขานะ น้อง น้องมึงอ่ะมัน มันไม่โง่หรอก กูจะบอกให้เลยนะ ฮะ ออกมาไลฟ์เนี่ย เห็นน้องมึงไลฟ์ได้สักได้คนเยอะๆ อยาก อยากได้เหมือนน้องมึงเหรอ ฮะ ถ้ามึงบล็อกเขาอย่างเงี้ย นะ ไม่มีใครให้เข้ามึง เอ่อ ไม่มีใครเขาเข้าไปดูมึงถึงห้าร้อยเหมือนน้องมึงหรอกนะ อันนี้ไม่ได้อวยน้องมึงนะ ฮะ เป็นไงวะ น้อง น้องไม่ทำตามที่มึงบอกเหรอ ฮะ อี อี อีหนองในอ่ะ ฮะ น้อยอกน้อยใจ ฮะ อ่ะ เขามาหาเรา เราต้องไอ้นี่ เราต้องเอาพี่น้องเราไว้ดิ ฮะ ก็ความคิดแบบมึงนี่ไง มันถึงเสียเงินไง ฮะ อีน้องมึงอะมันฉลาดกว่ามึงนะ มันไม่โง่หรอกนะ คนที่โง่คือมึง มึงเข้าใจไหมอีข้างๆ ฮะ น้อยอกน้อยใจนะ นั่งเสียดสีเขาแซะเขา มึงอะแซะเขานะ อ่ะ พี่น้อง อยากทำศัลยกรรม จะไปทำจมูก ทำนู่นนี่ มึงอะทำแล้วยังทำออกมาแล้วก็ยังขี้เหร่ มึงเข้าใจไหม อีขี้เหร่ อีผู้ร้ายนะ มึง มึงมานั่งน้อยอกน้อยใจทำไมนะ ปลาหมอตายเพราะปาก ถ้ามึงไม่แซะไม่ แขวะเขาอะนะ ฮะ มึงไม่แซะไม่แขวะเขาอะนะ กูว่ามึงอยู่นิ่งๆ แล้วให้น้องมึงจัดการ มึงก็ไม่เจ็บตัว นี่เป็นไง โอ้โห เป็นไง น้องไม่เข้าข้างนะ น้องพูดความดีเขาขึ้นมา ดีด เป็นไง ดิ้น ดิ้น เป็นไง อีโคก คนอย่างมึงอะนะ ก็มึงคิดอย่างนี้ไง มึงบอกว่ามึงอยากพูดอะไรมึงพูดนะ มึงไม่สนใจนะ ยังไงเราก็ต้องรัก เออ ยังไงเราก็ต้องเอาพี่น้องกันนะ ไปเข้าข้างมาทำไม งู้นอย่างงี้ ใส่ร้ายนะ โอ้ย คนรวยอ่ะเขาไม่อวดกันหรอกแน่ มึงอ่ะ มึงอ่ะตัวอวดเลยนะ อี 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 อีขาเบียดนะ อีฟองฟอด อีฟองฟอด อีหัวมันนะ มึงนั่งไลฟ์มึงปิดหน้าทำไม ฮะ ถ้ามึงบริสุทธิ์ใจ มึงคิดว่ามึงดี มึงนั่งไลฟ์มึงปิดหน้าทำไม ปกติมึงชอบโชว์หน้าไม่ใช่เหรอ แปลว่ามึงยังไม่ล้างหน้าแปรงฟันใช่ไหม ฮะ มึงมานั่งปากหมาปากเหม็นอยู่เนี่ย ฮะ อีส้นตีน ฮะ อีโสโครก แหม มานั่งไลฟ์น้อยอกน้อยใจ น้องไม่เข้าข้าง น้องไม่โต้ตอบ น้องเงียบ อืม อีนี่มันอยู่เป็น อีหนองในมันอยู่เป็น มึงก็ให้มันจัดการเซ มึงอ่ะ มึงนั่งปากหมานะ แต่คนเดือดร้อนคือมันไง มันก็ มันก็รู้ไงว่ามันต้องทำยังไง ฮะ มันมีที่ปรึกษา มึง มึงมีใคร มึงมีแต่ไอ้แมงดา นะ มึงมีแต่ไอ้แมงดา ไอ้มา ไอ้แมงดาก็ให้มึงนั่งด่าแล้วดราม่าด่าทุกคนนะ เพื่อเอาวิวนะ อีเตี้ยมันฉลาด มันมีคนปรึกษา มันมีคนแนะนำ มันรู้มันจะต้องทำยังไง มันเคยได้ไง มันเลยนั่งเสียงอ่อยไง นั่งเสียงอ่อย นั่งไลฟ์ทุกคน นั่งเสียงอ่อย มาในเคสเดียวนั่งกอดลูกขอบ้านอ่ะทุกคนนะ อย่าโอนนะคะ มันที่มันไลฟ์เมื่อคืนน่ะ นั่งขอความเห็นใจ เผื่อมีติ่งหน้าโง่โอนให้มัน ให้มันไงทุกคนนะ คนมันเคยได้นะ คนมันเคยได้ แล้วคิดเอาเสาไฟเสาละแสนอ่ะ ฮะ เป็นไง พวกมึงก็ไม่อยู่เมาะเมาะแม่แม่ไงปากหาวอนหาเสี้ยนหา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 เรื่องไงถ้าคิดถ้าเนี่ยเป็นกูนะถ้ากูใช้ไฟเขาอย่างนี้นะโอ้ยเขามีบุญคุณอย่างเงี้ยนะมึงไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเขาอยากทำอะไรก็ให้เขาทำมึงก็อยู่แม่แม่แม่ทำคลิปทำมาหาแดกไปเซมึงจะไปพูดอะไรกับเขาก็นี่ไงความอิจฉาเป็นเหตุสังเกตได้ไงนะแล้วก็กล่าวหาเขาอย่างงู้นอย่างนี้นะพวกมึงอะอิดมึงอิจฉาเขาไอ้คำว่าอิจฉาเนี่ยไม่ต้องมาใช้กับพวกกูนะใช้กับพวกมึงพวกมึงมันขี้อิจฉาน้องมึงอะนะเวลา เวลามีใครผ่านไปผ่านมาหรือมีรถอะไรผ่านมาน้องมึงจอบเข้าทุกหนทางนะสอดส่องนะถ้าน้องมึงดีน้องมึงไม่หาเรื่องแล้วน้องมึงปีนรั้ว ปีนรั้วเข้าไปบ้านเขาทำไมฮะเข้าไปแอบดูนะตอนที่ เอฟ ซี ไปหาปีนรั้วเข้าบ้านเขานะเข้าเข้าไปในบ้านแล้วเข้าไปเข้าไปหาเขานะแย่งมือถือเขาและเอามือถือเขามาปิดคอมเมนต์นะบังคับให้เขาทำนู่นทำนี่นะใช้อำนาจบาดใหญ่ใช้อำนาจบาดใหญ่นะโดยการกูใช้คำว่ากูสร้างมึงมานะกูเปิด YouTube ให้มึงอย่างงู้นอย่างนี้นะกูสอนมึงนะเข้าไปบ้านเขาทุกคนนะตอนที่มี เอฟ ซี ไปหาสาวแบงนะขออนุญาตนะคะสาวแบงนะมึงไปปีนรั้วบ้านเขาเขามีกล้องนะน้องมึงปีนปีนรั้วนะน้องมึงไปหาเรื่องเขาเองนะมึงบอกว่าไงอีกข้างๆมึงบอกว่าอยู่ต่างคนต่างอยู่มึงรู้หรือยังว่าน้องมึงทำวีรกรรมยังไงฮะอีชั่วก่อนที่มึงมานั่งปากหมาปากเหม็นปากหินปูนก่อปากมึงเนี่ยเฮียอีปากเข้ารูเข็มเนี่ยอีอีฟองฟอดอีหัวมันอีขาเบียดนะมึงรู้อีรู้แตดไหมฮะอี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 อะไรอีผู้ให้นะอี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 พี่น้องไม่รักอีแม่ไม่รักไม่ไงน้องมึงยังไม่ได้เข้าข้างมึงเลยนะน้องมึงปีนข้ามรั้วเขานะไปสอดส่องว่าใครมาหาเขานะใครว่าใครว่าแอบดูนะกินเหล้าเมาแล้วเข้าไปบ้านเขาไปแย่งมือถือเขาไปปิดคอมเมนต์เขาในช่องเขาอันเนี้ยคืออะไรเนี่ยแหละคือละเมิดสิทธิ์นะมึงรู้เปล่าผิดเต็มๆนะนี่มานั่งร้องขอมึงมานั่งแซะนะเขาจะทำศัลยกรรมหรือไม่ศัลยกรรมก็เรื่องของเขาแต่มึงอะทำแล้วยังไงมึงก็ขี้เล่เพราะอะไรสันดานมึงมึงชั่วไงสันดานมึงไม่สันดานมึงถ้ามึงทำหน้าออกมาให้ดียังไงนะถ้าสันดานมึงเหี้ยมันก็เหี้ยเหมือนกันน่ะมึงเข้าใจไหมอีอีสถุนนะอีโสโครกนะมึงมานั่งเปล่าเปล่าเห็นน้องมึงไรอยากได้เอ่อคนเข้าไปเม้นเยอะๆแหมแต่ฟันพอคนเข้าไปเม้นรับไม่ได้บล็อกเขาบล็อกเขาไอ้แมงนะบอกไม่ต้องไปบล็อกเขาไม่ต้องไปบล็อกเขาเป็นไงอยากได้ยอดวิวเหรอไอ้ส้นตีนปิดหน้าทำไมไลฟ์สดปิดหน้าทำไมฮะโชว์หน้าเซ่โชว์โชว์หน้าหน้าลายหน้าสดหน้าข้างๆหน้าหลุมกาบาดมึงอะมึงปิดทำไมฮะปิดทำไมมึงบอกว่ามึงชอบโชว์หน้าไม่ใช่เหรอฮะปกติมึงไลฟ์มึงโชว์หน้าไม่ใช่เหรอแปลว่าหน้าหน้ามึงยังไม่ล้างใช่ไหมอีอีหน้าเมือกนะอีฟองฟอดกี่มึงยังไม่ล้างเฮ้อเดือดเป็นไงเก็บกดเมื่อวานนั่งแดกข้าวนั่งในนั่งนับเม็ดข้าวใช่ไหมไม่พูดไม่จานเป็นไงจุกอกเป็นไงน้องมึงไลฟ์จุกอกนะเป็นไงชื่นชมเขา เอ่อชื่นชมความดีเขาความดีเขาเยอะกว่าน้องมึงทำให้เขาอีกนะไอ้คำว่า YouTube เนี่ยมึงเลิกใช้กับเขาได้แล้วนะเขาก็ให้เงินเขาก็ช่วยค่าน้ำค่าไฟลูกเขาไปอยู่เขาก็ช่วยนู่นช่วยนี่นะก็ใช่ไงน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะมันก็มันก็แฟร์ๆกันไม่ใช่เหรอวะฮะอีควายนะเขาช่วยน้องมึงมากกว่ามึงช่วยน้องมึงอีกฮะอีส้นตีนนะอีทรพีปีหนึ่งให้แม่แดกสองพันฮะพอตายก็ไม่ไปนะความชั่วมึงเยอะกว่าเขาอีกนะน้องมึงอะมันฉลาดมึงไม่ต้องไปสอนมันหรอกนะมันรู้ทางเอ่อมันรู้วิธีว่ามันจะต้องทำไงนะเมื่อวานเนี่ยมึงไม่เข้าทางน้องมึงนะน้องมึงกำลังขอทานอยู่นะฮะมันแล้วมึงเข้าไปเนี่ยกูจะรวยไปหนักหัวพ่อมึงเหรอแล้วมึงก็ไล่บล็อกคนอื่นอะคืออะไรคืออะไรว้ายอิจฉาเป็นเหตุนะเวลามึงไลฟ์ไม่ถึงยอดมันไม่มีคนเยอะเหมือนน้องมึงอันนี้ไม่ได้อวยน้องมึงนะแต่เล่าความเปรียบเทียบทุกคนนะอิจฉาน้องมึงเป็นไงโดนด่าเละและไล่บล็อกไงทุกคนไล่บล็อกไล่บล็อก เอฟ ซี น้องมันดูมันแม่งเหี้ยขนาดไหนเพราะไอ้เซตอยู่กับมันไงทุกคนมันก็เลยไล่บล็อกได้นะ อีชั่วนะมึงอะนะมึงว่าเขาอวดรวยนะมันไม่จำเป็นหรอกคนรวยไม่จำเป็นต้องโชว์นะคนเราอะความรวยอะมันก็มาจากการมุมุมานะทำมาหากินนะมึงอย่ามาใช้คำว่ารวยมันต้องหมื่นล้านแสนล้านมึงอะคงไม่ถึงจุดนั้นหรอกอีเหี้ยนะเอาตัวมึงอะให้รอดก่อนปัจจุบันเนี้ยนะมีเหี้ยอะไรอีนักท่องเที่ยวทำมาหาแดก YouTube นี่ก็ผิดกฎหมายแล้วอีส้นตีนนะเอาเอาส้นตีนขาเบียดเบียดมึงอะนะนะขโมยยาวๆเนี่ยนะมานั่งเล็มหมอยมึงก่อนไหมฮะนะเอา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 ฟองฟอดมึงอะล้างล้างฟองมึงออกให้ก่อนไหมนะอีหน้าเมือกนะให้ทาแป้งเนียนยังไงหน้ามึงก็คืออีผู้หายอีหน้าลายนะอีหัวโปกนะอีคิ้วต่ำนะอีคิ้วต่ำอีหน้าผากกว้างนะอีหัวเป็นเป็นอะไร อีอีหัวเป็นเชื้อรานะหัวมึงอะเชื้อราแดกมันถึงได้โปกแล้วบวกกับแดกชูรสเข้าไปว้ายโปกทั้งคู่นะมึงสองตัวนี่แม่งชั่วพอๆกันไอ้แมงดากับอีขี้ข้านะสมราคากันจริงๆนะชั่วได้ใจอิจฉาเขาเป็นเป็นที่หนึ่งนะไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะมึงอะเหรอไม่อิจฉาอีเหี้ยเกิดมาก็ไปขโมยเขารองเท้าเขาไปโรงเรียนก็ไปตีเขามึงอะนะอีตัวดีเลยนะอีคนบาปไปก่อนเด้อสวัสดีจ้า